สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆคนนะครับในวันพระใหญ่นี้นะครับ
ในนาม
ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชา
รับ
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด
จากพระธาตุหลวง
นะครับ วันที่
นะเมื่อวานนี้
เอ่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นะ
ทรงประกาศพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกนะครับ
ท่าน เดิน พร้อมในอีกสักครู่หนึ่ง
โดยแสดงปฐมเทศนาคือ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้เดินทางมาถึง
ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นผลให้เกิดพระอริยสงฆ์
ก็ จุดธูป
สาวกขึ้น
รัตนตรัย
ในพระพุทธศาสนานะครับ
ไหว้พระสมาทานศีลนะ
จึงถือได้ว่าเป็นวันแรกนะครับที่ครบ
นำกล่าวคำถวายอาหารบิณฑบาตนะเสร็จแล้วพระสงฆ์อนุโมทนา
องค์พระ รัตนตรัยคือ พระพุทธ
และก็แปลแถวออกรับบิณฑบาต
พระธรรม และพระสงฆ์นะครับ
นะที่ลานพระธาตุนะ
ไหว้พระทำบุญกันนะครับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
ที่ในช่วงเช้า และในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกา
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่
หรือว่าเที่ยงนะท่านจะร่วมพิธีก็
วัด พระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
จะเดินทางช้านะ
ณเวลาเช้านะครับที่
เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณนะท่านทานข้าวปลาอาหารให้เรียบร้อย
เตรียมทำบุญนะครับ ใส่บาตรนะครับ ในวันพระใหญ่วันนี้นะครับก็
นะที่บาทที่ร้านนะแล้วก็เดินทางมานะเพราะว่าถ้าฝังน้ำบ่อทากข้างหน้านะไม่แน่ว่าจะมีโรงทานมากพอที่จะให้เราได้รับประทานถึงทั่วกันไหม
นี่คือบรรยากาศ ที่เห็นนะฮะ ใน บริเวณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร นั่นเองนะครับ ก็ขอทุกท่านทุกคนนะครับ
นะ ฉะนั้นก็รับประทานอาหารให้เรียบร้อยนะเที่ยงก็ให้ถึงวัดเลยนะหรือว่าสิบเอ็ด
มีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกๆคนนะครับผม ในวันพระใหญ่วันนี้วันอาสาฬหบูชานะครับ
นะ ท่านก็ถามนะว่าเอ้ยวิธีการนะทำอย่างไรบ้างเอาเป็นว่าเที่ยงท่านถึงวัดพระธาตุ วิทยาก็ประกาศแจ้งเตือนว่าพายุนะที่จริงมันก็ตกทุกวันนะฝนก็ตกทุกวันแต่ว่าในช่วงพิธีการอันสำคัญที่อัญเชิญสียอดพระธาตุออกในที่โล่งแจ้งนะอย่างเช่นลานพระธาตุหรือว่าในช่วงของการแห่นะฟ้าฝนก็จุดให้ในญาติโยมทั้งหลายเป็นที่อัศจรรย์เลยนะเป็นที่อัศจรรย์เลยนะฟ้าฝนก็จุดให้นะอย่างเช่น